โอ้โหแล้วชาร์เปอร์แบ่งเล่นสองสองถ้าไปโดนในไมเทสตัดข้างหน้านี่ลำบากเลยนะครับ
ครับ
แต่คุณรอบดงเอ่อลงลงมาที่กระท่อมนี้พอดีครับ
ครับ
ใช่โอ้ยแล้วเจมขออยู่ไกลๆได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับเออซ่าพาลุยไปด้วยเหมือนกันครับผมเจมฮะ
เอาแล้วเจอหน้าหลังเลยทีนี้
ยังไงแล้วโอ้ยสู้สุดใจ เอาแต่ว่าเขาได้ไปแล้วฮะเจเยอร์ซาบาลุย
อืมอือหือ
เปิดมาเจ็บปั๊มเลือดก่อน
เอาฮะโปะสโมกแล้วเดินฮะ แล้วเคาะมาโอ้ยสองนัดติด
ขาดไม่ได้โอ้ยไกลมากแล้วไปแล้วเอา
เรียบ เอา
คอมโบยมาด้วยกับแวมไพร์แล้วโดนอีกหนึ่ง
ได้ด้วย
เหลือเชื่อ
โอ้โห
เรียบร้อยเอ็กโคซิต
ชาร์เปอร์
โอ้โหชาร์เปอร์อะไรกันฮะตรงนี้
ช็อตนี้ท่านผู้ชมครับ
แม่ไป
เอ็กโคซิต
เอาไปโดนแจวแล้วเป๋เลยฮะตรงนี้ชาเปอร์
เออ
ได้มาเพียงแค่สี่คะแนนครับ
อ่ะก็ยังถือว่ามีคิวติดมาอยู่ที่ เอส โอ จี แล้วว่าจะหนีออกไปหรือว่าจะยังไง
เอา และ เอส โอ จี กำลังมาเจอแวมไพร์ที่ set zone อยู่ครับผมมาครบสี่ด้วยอ้อมมาสวยมากนะ เอ โอ จี
โอ้ยแต่
เอาฮะ
ลูกแรก
ไม่มี damage อีกหนึ่งลูกตำแหน่งถูกต้อง
ลูกที่สองเจม
ไม่มีน็อกดาวเพิ่มขึ้นครับ
มีมี มี damage เล็กน้อยโอ้ไม่เล็กนะหกสิบ
อืมแต่ยังไม่ดีพอให้น็อกดาวน์ครับผมแซมแมส
ใช่ครับผม
เอา
จูดิโอเนียนอยู่ครับมุมนี้
ฉีกแล้วฮะแต่ว่าเจอฉีกกว่าซ้ายมือแซมแมท
จูดิโอไม่ได้โผล่ขึ้นมาแบบนี้เพื่อนอาจจะน็อกได้
ปึ๊บ เฮ้ย
โอ้จูดิโอไม่โผล่ฮะ
ขึ้น
ถ้าโผล่นี่คือชัดแจ๋ว
เห็นแล้วสเป
เรียบร้อยครับ
นหนึ่ง แล้วจังหวะนี้มาหมดเลยมาหมดเลยสอง
อ้าว
โอ้
สามเฮ้ย
เอ้ย
โหจูริโอ
จูดิโอแล้วสาม
โอ้จูโยสุดจัดเลยครับตรงนี้ แล้วแบบนี้จะหนีไม่ได้
แต่ไปติดสามเอ้าแต่มุมนี้ไปยิงตัวไกลแล้วตัวใกล้จูดิโอขึ้นมาเรียบร้อย
เอา เรียบร้อยเกมนี้สำคัญนะครับผมถ้าไม่ถึง
ยังไง
top สาม kill ต่ำกว่าสิบผมว่าจบเลย
โอ้แล้วดันขึ้นมาจังหวะที่คานอนิกเนี่ยน็อกดาวน์ไปแล้วครับผมเจมเอ้าปูจังหวะนี้
ครับ
แต่พื้นที่เหมือนจะโผล่มาเต็มตัวนะถ้าบุรีรัมย์ขึ้นมาครับ
ใช่ครับ
สามก่อนเลย
สามก่อนแล้วโอ้โหจังหวะจังหวะสามก็สามสุดไม่ได้ครับผมคานอนิก report อยู่เอ็ดดี้เอ็ดดี้ขึ้นมีระเบิดเต็ม
อืม โอ้โห
โอ้โห
ข้อเท้าเลยครับ
ไม่ไหลไปทางอื่นเลยครับผมพอดีเป๊ะ
โอด้าขับมาเติมแล้วครับผมน่าจะขับมาเติมคานอนิกหรือเปล่าบอยเชสคิวแล้วตรงนี้มันที่แพงหรือยังไงเจยอนสเปย์เก็บได้ไปจูริโอได้โนด้าไปผมตอนนี้บุรีรัมย์ยืนอยู่แค่คนเดียวฮะ
เฮ้ย
ได้ครับผมเรียบร้
โคแนซี่ไม่ไหวครับ
เรียบร้อย
อย
ผมสิบคิวแวมไพร์ครับ
เพอร์พหมูต้องแซงกลับมานะครับผม
เฮ้ยเจเยอร์เอาอีกหนึ่งครับผมได้เข็มในที่นายไป
อุ้ยแวมไพร์มาเดือดจัดเลยฮะ
แวมไพร์ยิงยับเลย เอาฮะ ยังไงครับผมทิกเกอร์ เจเยอร์ยังกดลุ้นลัวครับผมมุมนี้แล้วโดน damage เข้าหัวไปอีก้หนึ่ง
โอ ย ก่อน reload ครับเอาไปหนึ่งนัดที่ศีรษะครับผม
ครับผม
ยิงโอ้
เอ
ไอ
ย
า
เอาอีกแล้ว
เท่าไหร่วะนะหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่โอ้ยเกือบห้าร้อยเมตรนะผู้ชม เอาดีๆว่ะ
อันนี้ damage หรือว่าอะไรฮะทีละสี่ทีละสิบเจ็ดเบามากฮะ
damage ครับ damage ครับมันไกลไง
โดนเล็บไง
<laughs>
<laughs> ลงลงเล็บมาดี
ไอ้สิบเจ็ดไม่ค่อยอะไรสี่นะ
<laughs>
โอ้โห
โดนอีกโดนอีกยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
โอ้กด
เออสุดท้ายได้หลายตายไปหนึ่งครับ
ฮัลโหลกระสุนน่ะ <laughs> กระสุน
กระสุนจะไม่มีเล่นในวงแล้วตอนนี้เพราะว่าไหลไปเก็บ
ยิงไป
option ไม่ได้ด้วยฮะอ๋อมี
อ่
อ๋อ drop
เติมมี
า
ไว้
เติมขอรัวๆอย่างนี้โอ้แต่เหลือเชื่อแล้วคือดูตอนนี้ขอเลก็สสองร้อยสามสิบหกนะ
อืม
สามสิบเจ็ดสี่สิบ
ใช่ครับ
ติดกันหมดฮะ
แต่ยังแซงไม่ได้ฮะยังไม่ดีพอฮะตรงนี้
ใช่ครับผม โอ้แล้วโดนสองทางเจมเฮชอใส่เบลมอสพยายามจะซ้ำ
เรียบ ธนวัฒน์
เคาะซ้ำ
คิวได้ไหมคิวติวได้ไหม
เบลมอสจะให้ใคร ถ้าฝั่งนี้เพราะว่ามูดได้มาบันเทิงแน่นอนเด็ด
เออ
แต่เขาไม่รู้ว่าใครยิงซ้ำเขาด้วย
ครับ
ใช่ครับ
เอาละฮะ
ยังไงมุมนี้อื
อืม อืม
ยังโดนไปอีกหนึ่ง
มัน ปืนมันพับ
ติด ติดรถไถ
เออ
ไม่งั้นอาจจะมูมาแล้วเอ้ยแล้วเจเยอร์
อ่า
มอต้าเอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
มอต้าซัดหมดเลย
เอาละฮะ
สิบสามคิว
โอ้ฝึกมาเพิ่งได้ใช้ เอาละฮะท่านผู้ชมโอ้โ
โอ
โอ้
้ย
ห
ย
โดดเช็คงานเอาไปหนึ่งเม็ดฮะ
อยากเห็นไม่ได้เลยฮะ
แล้วโหซ้ายมา
โอ้โห
อยู่รถเคาะใส่โอ้ยเอาดีๆเจเยอร์
ถามจริงเหรอเจเยอร์
เฮ้ย
มีนี้เขาแต่เหลือสิบหกนัดนะ
เกมนี้ โอ้โหยิงยับเลยฮะ
อ้าวแต่เจมส์รัดช็อตไปครับ
อุ้ยของจริงนะเจเยอร์ปืนเคาะ
ห้านัดสุดท้ายเหลือจะเชื่อเป็นเจมแล้วริวไปได้ธนวัฒน์โดนคิวติวอีกไหมตรงนี้โอ้ระเบิดมา
โอ้ยมีเนตมา ยังไง
damage ไม่ขึ้นนะ
บานาวันคิวติวไปสองโอ้โหแวมไพร์บัตรนี้จริงสิบห้าสิบหกคิวแล้วนะ
ใช่ฮะ แล้วโดนเคาะมาบ้างเหมือนกันนะครับผมสำหรับแวมไพร์เซตพื้นที่เล่นกันก่อนครับตอนนี้
ครับ
หลังแอนแล้วตรงนี้ แบกแต้มมาเยอะจัดเลยครับผมเกมนี้
พาไปห้องน้ำไม่เข้าเอ้ก็ติดปิดเพิ่มมูดไปก่อน
โอ้ยก็แต่คนเดียวฮะ
ยังคูณสี่อยู่ใช่ปะ <laughs> ยังคูณสี่อยู่เจเยอร์
แบบเนี้ย
โอ้โห
นี่ไง
มันลากไม่ทันจริงๆนะ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ใช่ โอ้แล้วยัดฟงยัดไปแล้วจังหวะออกมาเกือบน็อกสะบัดกลับมาเจเยอร์ได้ซิกแซกเนี่ย
นี่ไงได้แล้ว
นี่ไง
red dot แล้วเป็น
เลดดอท
red dot แล้ว
โอ้โห
แล้วคูณสามแชงได้จูริโอแล้ว เอฟ
เรียบร้อยครับ
ดับเบิลยูจบสี่เอาเลยครับเอจี แวมไพร์ เอ็ม ไอ ที เอส ครับผมโอ้โห
เฮ้ยเอ็กโคซีฟ
เอ็ม ไอ ที เอส ลากมาสามเกม ranking สูงจัด
เราได้น็อกดาวน์เพิ่ม
เนโกซีฟมาอีกหนึ่งสามสามสามมาอีกหนึ่งด้วยเรียบร้อย
โอ้โหแสบจัดเลยเซโกสิตคนเดียวลาก เอ็ม ไอ ที เอส แล้วคิวไปหกคนเดียวจากชาร์เปอร์แล้วแต่ตรงนี้นะครับ
เอาละแล้วเขาตัดกันเองอยู่ตรงนี้ เอ จี กับแวมไพร์แต่ประเด็นคือเอ็กซ์ซีจะเปิดเสียงสุดนะ
อุ้ย
ต้องดูฮะว่าจะโดน
ใช่ครับ
spot แล้วเล่นก่อนหรือเปล่า
อ้
เจมปิดไป
เรียบร้อย
าว
สองต่อสาม เอ จี หรือแวมไพร์ครับไก่ตัวนี้โอ้จริงๆแวมไพร์ผู้เล่นครบสุดนะแต่ว่าไปโดนซุนไปหน่อยฮะ
ครับ เอาฮะ เอ จี กับแวมไพร์ พื้นที่ดีกว่าฮะสำหรับแวมไพร์นะแต่ว่าเขาตัวผู้เล่นเยอะกว่าและโถมใส่คนที่อยู่นอกวงฮะตอนนี้เป็นพอเชสนั่นเอง
อืม
นี่ฮะ เจมต้องอาจจะต้องเปิดริวให้ได้ก่อนนะตอนนี้
ครับผม
อืม เอาเลยครับ
โดดเช็คไปฮะ พอเชสคานเข้าวงไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ต้องเนียนนะ เจมคูณสามเห็นฮะ
เห็นแล้ว
อุ้ยแล้วอ้อมขวาสุด
เห็นแล้วเหมือนกัน
อ๋อเห็นทั้งคู่
อ่า ริวโอ้โหแล้วปีนขึ้นแยมโลงนี้เลยโอ้โห
เฮ้ย
อุ้ยหลิว
ริว
ของจริงฮะลิวเว้ย
ค่าตัวพุ่งกระฉูดผมบอกเลย
โอ้ช็อตนี้เกินไปนะขึ้นแยมโลแล้ว
แล้วอะไรฮะ
แล้วยิงไง
อ๋อก็
ลุ้นอยู่ไงว่าใครจะได้ไก่ช็อตนี้
รออยู่เออ เรียบ
เรียบ
เรียบร้อย
ร้อย
ร้อยอาร์
อาร์โมลี่
อาร์โมลี่
โมลี่เกมมิ่ง
เกมมิ่ง